ฉันขอเปิดงานประเพณีกินเข่าค่ำของดีเมืองสูงเนิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านประธานในพิธีนะคะจะได้ลั่นฆ้องชัยสามครั้งเพื่อเป็นสัญญาณบอกกล่าวเทวดาฟ้าดินให้รับรู้โดยเฉพาะวิญญาณบรรพบุรุษที่อยู่ณที่นี้ได้รับทราบว่าในวันนี้ในปีนี้งานประเพณีกินเข่าค่ำได้เริ่มต้นแล้วค่ะ ค่ะท่านจะได้ลั่นฆ้องค่ะ ขอเสียงปรบมือ นะคะดิฉันขอกราบ ท่านประธาน ค่ะ ท่านที่หนึ่งนะคะได้ปล่อยโคมเพื่อ สะเดาะโรคสะเดาะภัยตามความเชื่อของคนไทยในสมัยนี้ เจ้าหน้าที่ขยายโคมมาแล้วเรียงกันค่ะสิบลูกด้วยกันนะคะ โคมลูกที่หนึ่งนะคะดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านดรยลดาหวังสุภกิจโกศล
หมดยังอ่ะ
เป็นผู้ปล่อยโคมโคมใบที่สองค่ะกราบเรียนเชิญท่านไพฑูรย์และท่านพัชรนันท์มหาชื่นใจ ได้ปล่อยโคมลูกที่สองนะคะลูกที่สามกราบเรียนเชิญท่านรักชาติและคุณประกายมาศขิริวัฒนศักดิ์ได้ร่วมปล่อยโคมค่ะลูกที่สี่นะคะกราบเรียนเชิญท่านดำเนินเพียรค้าผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่และภริยาของท่านนะคะได้ปล่อยโคมร่วมกันนะคะ ลูกต่อไปนะคะกราบเรียนเชิญสองท่านได้ร่วมกันปล่อยนะคะท่านสจก้องเกียรติวงศ์นิยมและท่านสจประพจน์ธรรมประทีปใบต่อไปนะคะกราบเรียนเชิญท่านสจรัชดาใจกล้าและท่านสจธัญรัตน์รัตนชินกร ลูกต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านสจชยุทธพงษ์ธนทรัพย์และท่านสจทวัฒน์สิริปริญญานันท์ลูกต่อไปกราบเรียนเชิญท่านสจภัทริกามากเมืองท่านสจชวานพัฒนกำชัยค่ะลูกต่อไปกราบเรียนเชิญท่านสจโกวิทเลาวันสิริและท่านสจชาคริตทิพย์กลางและลูกพิเศษค่ะกราบเรียนเชิญท่านรองชูศักดิ์ชุนเกาะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ค่ะท่านมาแล้วก็อธิษฐานนะคะอธิษฐานเอาสิ่งดีๆแล้วก็ช่วยส่งดวงใจไปที่มือของท่าน แล้วก็ปล่อยขึ้นไปเลยนะคะ ค่ะโคมเราบางบางใบนี้ปล่อยปล่อยไฟไว้นานก็ทำให้ก๊าซมันเฉื่อยลงนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ท่านอธิษฐานแล้วค่อยประคองค่ะ ค่ะโคมก็จะค่อยๆลอยขึ้นสู่ท้องฟ้านะคะ ภาพนี้ก็เหมือนเป็นการเสี่ยงทาย แต่ก็เป็นสิ่งที่เป็นการนำเอาเรื่องดีๆนะคะ มาสู่ตัวท่านประธานเองท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน และก็พี่น้องชาวอำเภอสูงเนิน ว่าขณะนี้เราได้ปล่อยโคม สะเดาะทุกข์สะเดาะโศก สะเดาะโรค สะเดาะภัยให้กับตัวเองและบ้านเมืองของเราแล้วนะคะ บางลูกปล่อยไม่ขึ้นไม่เป็นไรนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ ให้กับการปล่อยโคมนะคะ เป็นโคมเสี่ยงทาย ไปแล้วค่ะ บางท่านก็ลุ้นนะคะ ไปแล้วเรียบร้อยขอเสียง